การเทรดสอบกองทุน FTMO วันที่ เจ็ด EP สอง นะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา สองทุ่มห้าสิบแปด นาทีแล้วนะครับ ผมก็ได้สแกนหาค่าเงินที่จะเข้าได้เพิ่มอีกหนึ่งค่าเงินนะครับ โดยดูจากตะกร้าค่าเงินเทียบ ยี่สิบแปด คู่เงินนะครับ ตอนนี้เพื่อนๆสามารถเข้ามาเช็คดูได้ในเว็บไซต์ได้เลยนะครับ เพราะว่าผมทำเว็บขึ้นมา ให้ทุกคนสามารถเข้ามาเช็คตะกร้าค่าเงินเทียบ ยี่สิบแปด คู่เงินได้นะครับ โดยไม่ต้องมาถามผมนะครับว่าเช็คยังไงนะครับ เดี๋ยวผมค่อยทำคลิปบอกหลักการการเช็คตะกร้าค่าเงินอีกทีนะครับ รวมถึง finviz dot com ด้วยนะครับ ว่าเขามีหลักการการเช็คตะกร้าค่าเงินยังไงนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้เปิดออเดอร์เพิ่มอีกหนึ่งออเดอร์นะครับ เป็นการเปิดออเดอร์ sell นะครับ sell ฟรังก์สวิสกับ Japan นะครับ ในตะกร้าค่าเงินค่าเงิน Japan เป็นค่าเงินที่แข็งค่าที่สุดนะประกอบกับคู่เงินฟรังก์สวิส Japan นะครับ time frame ใหญ่นะครับ ดี วัน นะครับ เกิด divergence นะครับ ราคากลับตัวนะครับ แล้วก็ย่อนะครับ พักตัวลงมานะครับ แต่ยังไม่ถึงแนวรับใกล้ที่สุดนะครับ ให้สังเกตนะครับ เวลาผมเข้าออเดอร์เนี้ยจะเป็นการเข้าออเดอร์ที่ใกล้แนวรับนะครับ หรือแนวต้านนะครับ ซึ่งหลายคลิปผมได้บอกไว้แล้วว่าแนวรับแนวต้านเหมือนแม่เหล็กนะครับ ถ้าเกิดราคาเข้าใกล้แนวรับหรือแนวต้านมันมักจะไปถึงนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ให้ดูปัจจัยอย่างอื่นร่วมด้วยนะครับ เรื่องของเทรนเรื่องของคลื่นพักตัวนะครับ ต้องมีความเข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับ หากราคาลงไปไม่ถึงแนวรับนะครับ มันก็จะสร้างแนวรับใหม่แล้วลงไป แตะแนวรับใหม่ของมันเองนะครับ ก่อนที่จะดีดกลับนะครับ หรือพักตัวกลับนะครับ แล้วก็เลือกทางต่อนะครับ อย่างเช่นตอนนี้นะครับ ฟรังก์สวิสกับ Japan นะครับ ราคา เคลื่อนตัวลงมาแต่ยังไม่ถึงแนวรับนะครับ แล้วก็พักตัวขึ้นไปนะครับทำ retracement นะครับ เกิดแนวรับใหม่ของวันนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้จะมีแนวรับอยู่สองแนวใกล้กันเลยนะครับ ก็คือแนวรับใหม่ที่มันเพิ่งสร้างนะครับ เป็นแนวรับของวันนะครับ แล้วก็แนวรับก่อนหน้านี้ที่เราคาดการณ์ว่ามันจะลงมาถึงนะครับ แต่มันไม่ถึงนะครับ มันไม่ถึงปุ๊บมันก็พักตัวขึ้นไปนะครับ พักตัวขึ้นไปเกิดแนวรับใหม่นะครับ เกิดแนวรับใหม่ของวันนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็จะมีแนวรับที่คอยมารับราคา ที่จะ ลงไปได้นะครับ อยู่สองแนวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าออเดอร์นี้จะเป็นยังไงต่อไปนะครับ ส่วนออเดอร์ที่ค้างอยู่ก็ยังยังไม่ปิดนะครับ ยังปิดไม่ได้นะครับ รอดูว่าวันนี้จะจบยังไงนะครับ อ่า ตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าทุ่มแล้วนะครับ ทางออเดอร์ จี บี พี เอ ยู ดี ก็ได้ติด trailing stop ที่เราตั้งไว้แล้วนะครับ มันสะบัดลงมาติดนะครับ ก็ช่างมันนะครับ ก็ ระบบที่เราทดสอบและออกแบบมาดีแล้วก็อย่าไปเสียดายมันนะครับ เพราะว่าบางครั้งราคามันก็อาจไม่เป็นไปอย่างที่เราคิดนะครับ ต้องท่องไว้นะครับ อย่าคิดแต่แง่ดีอย่างเดียวนะครับ เราต้องรู้แล้วก็รู้ทางป้องกันนะครับ ถึงแม้ว่าตอนนี้ราคามันจะไปถึง ที พี ที่เราตั้งไว้แล้วนะครับ แต่ว่ามันสะบัดติด เอส แอล ก่อนก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเรารู้เหตุที่มันสะบัดนะครับ มันสะบัดเพื่อเคลียร์ Divergence นะครับ ทดสอบนะครับ ทดสอบแนวรับใหม่นะครับ ถ้าเกิดมันทดสอบผ่านได้ก็คือทะลุลงยาวเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็อย่าประมาทดีกว่านะครับ ก็ต้องยอมมันนะครับ อ่าตอนนี้ก็เหลืออยู่หนึ่งออเดอร์ที่เราถือนะครับ ก็ออเดอร์ฟรังสวิสกับ Japan นะครับฟรังสวิสกับ Japan ก็สามารถทะลุแนวรับนะครับ สามารถทะลุแนวรับที่ผมบอกก็คือแนวรับของวันลงมาได้นะครับ แล้วก็ ที พี ของผมเนี่ยจะไปอยู่ที่แนวรับที่สองนะครับ ซึ่งแนวรับที่สองเนี่ย อาร์ อาร์ จะอยู่ที่หนึ่งต่อ หนึ่งจุดห้า หรือ สอง ไปเลยนะครับ จริงๆ ถ้าปิดที่แนวรับนี้ก็ได้นะครับ แต่ อาร์ อาร์ มันไม่คุ้มนะครับ ส่วนตัวผมเองต้องเก็บ อาร์ อาร์ ให้คุ้มนะครับ ต่อครั้งนะครับ ถ้าไม่คุ้มก็อาจจะติด trailing stop ไป ก็ต้องยอมมันนะครับ สังเกตว่าถ้าผมชนะทีหนึ่งก็คือสามารถเทรดเสียไปได้อีก สองสาม ครั้งเลยนะครับ อ่า ตอนนี้ราคาก็ติดแนวรับของวันนะครับ แล้วก็ทำ divergence นะครับ แล้วก็พักตัวขึ้นมานะครับ ตอนนี้ผมก็ตั้ง trailing stop ไว้แล้วนะครับ ก็ถ้ามันติดก็ปล่อยมันติดไปเลยนะครับ อ่า ตอนนี้ก็ติด trailing stop ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สรุปแล้ววันนี้ก็เข้าออเดอร์ไปสองชุดนะครับ ก็ติด trailing stop ทั้งสองอันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาสรุปกันนะครับว่าวันนี้จบที่เท่าไหร่นะครับ สรุปก็วันนี้ก็บวกมาแค่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ กำไรรวมตอนนี้อยู่ที่ สิบสามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดรอดาวสูงสุดของวันตอนนี้อยู่ที่ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนดรอดาวรวมอยู่ที่ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ผ่านไป เจ็ด วันแล้วนะครับ เหลืออีก สาม วันก็จะสอบผ่านครบทุกเงื่อนไขนะครับ ยังไงก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ